สำหรับผู้ใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วเด้อค่ะนำมาแลกซื้อสบู่อิงออนได้ในราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ
พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะคะ สามารถนำมาแลกซื้อสบู่อิงออนหกก้อนในราคาหนึ่งร้อยบาทได้นะคะ เบิดแล้วเบิดเลยเด้อค่ะมื้อนี้
ทำไมมันน่ากลัวจังอะปาก ค่ะสีม่วง
ปกติกี่บาทแล้วลูก
ปกติสองร้อยกว่าบาทเลยนะคะ
ค่ะ โฆษณาด้วยสิคะ <laughs>
ซื้อได้นะคะ ซื้อออนไลน์
คืออะไร <laughs> สวัสดีครับ
สบู่อิงออนบ่ค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะคะสามารถนำมาแลกซื้อสบู่อิงออนหกก้อนในราคาหนึ่งร้อยบาทได้นะคะ
สวัสดีเอฟซีอีหลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมไปถึง เอฟ ซีช่อง YouTube และกับ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุคนนะครับพี่น้องนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
<laughs>
มา
มือกล้องช่องดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอนเดินทางมาหอด บ้าน
ฮัลโหล
หนองคานะครับ บ้านห้องคาหนองเสือตายนะครับ บ้านห้องคาหนองเสือตายนะครับ
สบู่อิงออนไหมคะหกก้อนหนึ่งร้อยบาทค่ะ
นาคำใหญ่อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับพี่น้อง
ซื้อบัตรแล้วมาแลกซื้อสบู่อิงออนได้เด้อค่ะหกก้อนร้อยค่ะ
มาหอดหน้างานก็เห็น
สบู่อิงออนไหมคะพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะคะ
เห็นฝรั่งน้อยนะครับ
สามารถนำมาแลกซื้อสบู่อิงออนได้นะคะ
มาฮอดก็เห็น แมนจ้า โซเฟียจ้า
วันนี้เขานัดกันมาเหรอ พูดค่ะพูดพูดพูดพี่พูด
นี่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 แม่เขาบอกว่า นั่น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 เขาบอกว่า นี่บอกโซเฟียน่ะ <laughs> ไหนโซเฟียยกมือสิไหนไหนโซเฟีย
ผู้ใดที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วสามารถมาแลกซื้อสบู่อิงออนในราคาหนึ่งร้อยบาทได้เด้อค่ะหก
หกก้อนร้อยค่ะ
เมื่อกี้เมื่อ
เล่าคือกันแน่
หกก้อนหนึ่งร้อยบาทค่ะเบิร์แล้วเบิร์เลยเด้อค่ะเด้อ
เอาหน้าฝรั่งฝรั่งเว่าเราเว่าเล่าเสยพี่น้องบางทีล่ะ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วสามารถนำมาแลกซื้อสบู่อิงออนได้เด้อค่ะหกก้อนร้อยค่ะ
โมมี่
ใส่มา
โมมี่เมื่อกี้เขาบอกว่า นี่บอกโซเฟียเขาว่ะ
อ่ะแม่ใครอยากได้สบู่ง่ายๆนะคะ ซื้อบัตรแล้วเอาบัตรมาโชว์เฉยๆนะคะ
นี่
เอาบัตรมาโชว์รับสิทธิ์ซื้อสบู่หกก้อนหนึ่งร้อยบาท
ได้อะไรลูกวันนี้
โปรโมทจนกว่าจะหมดนะ
หกก้อนหนึ่งร้อยบาทถูกมากปกติก้อนละสามสิบสามสิบแปดถึงสี่สิบบาทนะคะแม่จะคืออย่างกล่องแท้
ไปไหนล่ะ วัน
หนูถ่ายให้หนูถ่ายให้
วันนี้ได้อะไรลูกเอาเลย
ว้ากี่สีเห็นมาสันเดพอแท้ละมือนี่
ชื่ออะไรคะ
พลาดไปแล้วล่ะแม่กล่องยูทูบเต็มอยู่พอนะ
ชื่อโซเฟียค่ะ
ชื่ออะไรคะ
มอมี่ค่ะอะไรก่อนค่ะ
ชื่ออะไร
เป็นสีและแพ็คอยู่แล้วค่ะ
ไม่เป็นแพ็คอยู่แล้วค่ะ มันเป็นแพ็คหกอยู่แล้ว เออ ง่ายๆ
สวัสดีค่ะ
หกก้อนหนึ่งร้อยบาทถือว่าถูกมากนะคะปกติโปรโมชั่นเราสองร้อยบาท
มาฮอด มาฮอดก็ถึกยึดกล้องเลยพี่น้องหน้า ห้องขายตั๋ว
รับบัตรฟรีนะคะแต่วันนี้เอาแบบง่ายๆ
ห้องขายบัตรนะครับ
ใครที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าดู
เมื่อนี้บัตรร้อยเดียวพี่น้องบัตรหนึ่งร้อยบาทนะครับวันนี้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับทำการแสดงที่โรงเรียนบ้านห้องขาหนองเสือตายนะครับหน้าค่ำใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับพี่น้องมื้อนี้บัตรร้อยเดียวนะครับเบิ่งที่ละมันมีรางวัลแจกอยู่บ่ในมื้อนี้หางบัตรมีมีรางวัลแจกบ่
แล้วจักมีบ่มีแล้วบ่จัก
บ่แต่เพิ่นก็มีมีหางบัตรอยู่เนาะแต่บ่แน่ใจว่าเพิ่นมีรางวัลแจกบ่นะครับหางบัตรเดี๋ยวรอเอาไปลุ้นกันนะครับพี่น้องฝรั่งน้อยได้ตุ๊กตาอีกแล้วเมื่อใดก็ได้แต่ตุ๊กตาตุ๊กตากับน้ำส้วม
เคียงเพิ่น
มาฮอดแล้วพี่น้องนะครับน้ำ
มาถึงแล้วค่ะ อยากกินหมากใหม่ได้อ่ะเย็น
<laughs> ใส่ล่ะน้ำมีลาน้ำมีลาอุ๋งอิ๋งมาฮอดยโสธรนะครับน้ำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฮอดยโสธรกะพ่อฝรั่งน้อยก่อนเลยนะครับ
ช่วงนี้หน้างานกำลัง
กำลังคึกคักเลยนะครับช่วงนี้หน้างานนะครับ
มันแม่ใต้นี่พ่อเขาหอมบ่อยู่ในมุ้ง
ฮะ
ไอ้ไส้
หอม
จากมุ้งแน่นอน
แม่ใต้ละพ่อเขาสิหอมบ่จะได้ดอน
แม่ก็เอาไปสองชุดรถเขาอยากให้มันหอมโดนๆนั่น
เช็คเช็คเช็ค ไปแล้วเหรอ โอเค bye bye ค่ะน้องโซเฟีย น้องลียา
บัตรร้อยเดียว
บอลียาอยู่พูด
ไหนล่ะ
ลียา
น้องโซเดี๋ยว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 
โอ้ยอย่าลืม
น้องโซเฟียมาถ่ายรูปลูก ถ่ายบ่ ถ่ายบ่ บ่ได้ มาบัตตานีสิพามาเบิ่งแนวอยู่แนวกินพี่น้องข้างใน เมื่อกี้ไปปาโป่งมาหรือไปทำอะไรมา ยิงปืนบ่ ตัวนี้ก็ได้บ่ โอ้คือเก่งแต่มือนี่ มาหอยแล้วพี่น้องโอ้ข้างใน หานค้าหลายหลาย มันเปิดเพลงมันจะเป็นลิขสิทธิ์บ่ล่ะ บ่แน่ใจเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวสภามาเลาะเบิ่ง หน้าเวทีเป็น เปิดเพลงไหม งานเป็นลิขสิทธิ์นะครับ อ่ะเบิ่งโซเฟียไปก่อน อ๋อเพิ่นเปิดเพลงสปอนเซอร์บ่เป็นหยัง มาถึงแล้วค่ะ
นี่เราไปตกปลาได้มา หนูไปตกมาได้มา
หนูปิดเทอมหรือยัง ยังไม่ปิดวะ เอาไม่ปิดแล้วเหรอ
ยัง
ยังเหรอ
หนูไปตกปลาได้มา
นี่เหรอ
ได้นางเงือก
ได้นางเงือกตกปลาได้นางเงือก
โสมโอ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไกลคนอีกนิดนิด โอเค ชัดเลย ขายของโสมโอ
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
ดีดิเพราะเขามีซิงค์มีแอลคานิทีน
หน้างาน
มีวิตามิน บี สอง บี สาม บี หก และ บี สิบสอง และมีสอง
นำอุ๋งอิ๋งมาฮอดฝรั่งน้อยก่อนหมู่เลยทางเข้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวจังสิพาไปคุยกับพี่กับน้องหน้าเวทีเดี๋ยวอีกจะข้าวก่อนเนาะ นะครับตอนนี้พี่น้องเฮากะ ยังค่ำอยู่นะครับยังหัวค่ำอยู่นะครับตอนนี้ หกโมง หกโมงกว่าๆเองนะครับตอนนี้ หกโมงกว่าๆนะครับมาฮอดตะเวนเลยมื้อนี้ นะครับ นี่ไงผลไม้แม่พวง เดี๋ยวผลไม้ดอง <laughs> แต่พวกอยากกินผลไม้สดเห็นแต่ผลไม้ดองอ่ะขอบคุณหลายนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะนะครับ
ขอมอบรางวัลผลงานความหอมยอดเยี่ยมแห่งปีได้ Fine Line Delight ใหม่ปรับผ้านุ่มเข้มข้น
เอาจังพอกันคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวพวงสิพาไป คุยกับพี่กับน้องหน้าเวที
ใช้
มื้อนี้อยู่ยโสธรเด้อนะครับมื้อนี้อยู่
เดียวหอมนานสามเท่า ใช้ได้นานปะเนี่ยใช้ได้นานมากอ่ะ
ยโสธรนะครับ สวัสดีครับ
ลองไปใช้กันดูนะครับ